ไม่มีผู้ที่อบรมไม่ไม่มีผู้ที่บ่มนิสัย หรือผู้ที่อบรมหรือ ผู้ที่บ่มนิสัยเป็นคน ที่คุณภาพต่ำ ผู้ที่ได้รับอบรมบ่มนิสัยย่อมคุณภาพต่ำเหมือนกันอาจจะยิ่งร้ายกว่ากัน แม้จะมี เทคโนโลยี ชั้นสูง เทคโนโลยีชั้นสูงนี้ ที่พูด คน ส่วนมากก็เดี๋ยวนี้ก็เข้าใจว่ามี โทรทัศน์ ว่ามี ดาวเทียม มี เครื่อง คอมพิวเตอร์ แต่ว่าเครื่องเหล่านี้